อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยนิคมอุตสาหกรรมไฮเทค
ครับวันนี้เราก็ มาอยู่มาเดินทางนะครับ ดูหน้างานนะครับ ก็ประเมินหน้างานแล้วก็ ประเมินนะครับ เพราะว่าที่นี่จะเป็นงานเปลี่ยนหญ้านะครับ เราก็เลยต้องมาประเมินหน้างาน แล้วก็
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยนิคมอุตสาหกรรมไฮเทค
ดูว่า มันต้องทำอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าเปลี่ยนหญ้าแล้ว คิดแต่ค่าเปลี่ยนหญ้ามันไม่ได้นะครับ มันต้องมีเรื่องของ การดูนะครับ
ขับต่อไปบนซอยนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคอีก
ระบบพื้นเดิมๆ
800 เมตร
นะครับ แล้วก็ว่าจะปรับปรุงตรงไหนเพิ่มเติมตรงไหนนะครับ ก็ เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ นี่วันนี้เราก็มานะครับ ประเมินหน้างานนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ เพื่อที่จะจบแล้วจะได้ไม่ต้องมานั่งเถียงกันนะครับ ไอ้นู่นไอ้นี่อะไรเงี้ยนะครับ คุยกันให้จบเรื่องเนื้องานนะครับ เดี๋ยวต่อติดตามครับ นี่นะครับเราก็มานี่พามาดูนะครับ อันนี้จะเป็นงานที่จะเปลี่ยนหญ้าเทียมนะครับ แล้วก็ ตะข่ายนะครับ ตะข่ายเปลี่ยนหญ้าเทียม แล้วก็จะมี งานเกี่ยวปรับพื้นนะครับที่นี่ไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าจะขนาดกว้างคูณยาวเท่าไหร่นะครับ ที่นี่ทำเป็นสองสนามเล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดพื้นที่ก่อนนะครับ คือการมาทำงานต้องดูรายละเอียดด้วยนะครับ ว่างานเนี่ยนะครับเป็นยังไงแบบไหนนะครับ แล้วก็ ระยะนะครับ ระยะนี้ก็ สำคัญนะครับ เดี๋ยวเรา มาคนเดียวเราก็ทำงานได้นะครับ เช็คด้วยระบบนะครับ แล้วก็ พื้นนะครับ รางระบายน้ำนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาไล่ดูกันนะครับว่า มันจะเท่าไหร่นะครับ39 เมตร พื้นที่หญ้า39 เมตร